ไอ้เบสมึงอะมีแต่จะมากินกับข้าวมันกูอย่างเดียว
โอ้ผมกินแค่จานเดียวเอง เนี่ยผมแค่มากินแค่คนเดียวเนี่ยแม่เลี้ยงไม่ไหวเหรอ
ลำพังมึงคนเดียวกูเลี้ยงมึงได้สบายมึงมากี่วันกี่วันกูก็เลี้ยงได้
แล้วแม่จะโวยวายทำไมเนี่ยผมกินแค่จานเดียวเนี่ย
ลำพังมึงคนเดียวกูก็ไม่ว่าอะไรหรอกไอ้เบสมันไม่ใช่ไอ้เบสคนเดียวเตที่มาเนี่ย
ทำไมแม่
มึงหันไปดูที่อันในรอบตัวกูเนี่ย น่ะ
อะไร
อีตัวนู้นสองตัว
อ่า
นี่อีกตัวหนึ่งไม่พูดไม่จานู่นอีตัวนู้นผอมก็เขาเพื่อน
อ่า อ่า
แน่อีนี่ก้มหน้าไม่กล้าไอ้มอง วันนี้กูลองเลยกูไม่ทำกับข้าว
ยังไง อ่า
ไอ้เบสรู้นะ
อ่า
กับข้าวอยู่ที่ไหนไอ้เบสทำ
ทำเผื่อเพื่อนไหม
ตอนแรกมันก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะมามันจะกินมันให้อิ่มวันเนี้ย
อ่าตอนนี้
อืม
แล้วดูเป็นไงเบส
เป็นไง
อืมกินไม่ทัน
และดูเพื่อนลูก
ดูเพื่อนอะ
อ่าเพื่อนลูกคนที่หนึ่ง
เออในคนที่หนึ่งเนี่ย
อ่าเพื่อนลูกคนที่สอง
โอ้ยสุดอลังการงานสร้าง
แล้วผัวกู
ดูผัวกูเนี่ย พอมึงกินเยอะ
อันนี้ครบหรือยัง
ๆยังไม่ครบเหลือไอ้เอ็มอีกคนหนึ่งเอ็มเขาไม่ค่อยกินกับข้าวลูกกูละเขาจะกินกับข้าวรีวิวไอ้เหี้ยแดกไม่หยุด
เลย กินอะไร
ไอ้โจ๊กมึงมาเนี่ยมันยังไม่ได้พูดใครเลยเหี้ย แดกหันหลังให้กูด้วย
เขาไม่ให้พูดตอนกินข้าว ไม่มีมารยาท
อ่า
หืมควาย คนมีมารยาทมันต้องไม่แดกข้าวเรา จริงไหมจริงไหมไอ้เบสกูว่าจริงนะ